นอนเวลาไหนดีต่อร่างกาย ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู นอนตีสามอ้วนง่าย ป่วยเร็ว ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน เสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันหัวใจและเบาหวาน นอนตีสองสมองเสื่อมร่างกายพัง มีปัญหาด้านความจำและสมาธิลดลง รวมถึงผลกระทบต่อการเรียนรู้และประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับ นอนตีหนึ่งพลังงานหมด สิวเยอะ แก่เร็ว ผมแห้งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้า ความเครียดและความวิตกกังวล นอนห้าทุ่ม ผิวแห้งหน้าโทรมอ่อนเพลีย และคุณจะง่วงนอนระหว่างวัน เสี่ยงที่จะเพิ่มโรคความดันสูง นอนสี่ทุ่ม ร่างกายได้พักผ่อนซ่อมตัวเอง ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโต หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า โกรทฮอร์โมน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย นอนสามทุ่ม หน้าเด็กสมองดี เลือดสูบฉีดเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคและการติดเชื้อต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนๆ ชอบนอนเวลาไหน อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับ